สอง
พระสามรูป
พระสองรูปตอนนี้เราอยู่กับเจ้าอาวาสวัดวัดสระจันทร์ครับ เอ่อมีกฐินมาอะไรครับหลวงพ่อ
กฐินวันที่ยี่สิบสาม ตุลาคมวันอาทิตย์นี่แหละจ้ะ อืม ก็
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านี่อาทิตย์ถึงนี่แหละจ้ะ
อาทิตย์หน้า มีได้เจ้าภาพมาจากไหนเนาะ
เจ้าภาพโยม โยมนิดดาโกวิทอิสริยะ
คน
อยู่ในเมืองจ้ะ
มาอ๋อครับว่า
โยมแย้มโยมพัก เมืองกลางเป็นคนติดต่อประสานงานมาก็เลย
อืมตอนนี้
ได้ร่วมบุญกันจ้ะ
ตอนนี้เราเตรียมการยังไงเด้อครับ
ก็ ก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรต่ออะไร
มีแต่ป้ายติดข้างทางให้ทราบข้อมูลแล้วก็เรา
จ้าไปจ้ะก็งานประเพณีตามการตามเวลาไปก็
อ่าแต่คงไม่เตรียมอะไรมากเนาะเพราะว่าเราก็มีพื้นฐาน
จ้ะกฐิน กฐินก็
ไอ้อะไรของมันของเราอยู่แล้ว
ก็มีเทศน์มหาชาติด้วยวันที่
ยี่สิบสอง
สิบสองวันเสาร์เนาะ
เทศเองเจ้าวัดเทศเอง
ไม่ก็ วัดสาจันทร์มีสามรูปก็เลยเดินคาถาพันสิบสามกันเนี่ย
พระอธิการอนันต์ อ๋อพระจากไหนมา
นอกนั้นพระสองธรรมาสก็มีครูบาอาจารย์มาเทศน์จะเป็นธรรมนิทำนองเนี่ยตามโยมเจตนาของโยมบ้านสาจันทร์ของเขาเนี่ยปู่ย่าตายายจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
เห็นได้ถามสัมภาษณ์เห็นใครถวาย
ฮะ
ถวายที่ทางให้ ตรงไหน
อ๋อตรงหน้านี่ไปดูกันได้
อ๋อไปดูนะครับ
โยม เตียกมล